ไปดู
ไป นอนพิมพ์กูได้มาสู่กันอยู่หน้าบ้านนี่
เกือบจอดอยู่เต็มเฮือนเลย
มา
จอดได้บ่แม่นถอด
พ่อแม่เขามา
เกือบถอดอยู่เต็มเฮือนนี่แหมบ่แม่นสิมีงานบ่วะ
นั่นล่ะมีหอดเสียงเครื่องเสียงผู้เด้
พ่อแม่เขามาเก็บเงินค่าเสียนดิ
ผู้ใดล่ะสิเข้าไปเบิ่งบัดนี้
เอ้า
เอ้าผู้ใดส่งกันอยู่ในบ้าน
ตุ๊บตับ
เอ้า
ตุ๊บตับผู้สาวข่อยนี่ข่อยมีของมาฝากเจ้าซะเลยตุ๊บตับ มีคน
ปัญหาตัวไหนจังพ่อมาหากู
เอา
สายภาษาก็บอกมันเผามิ่มสายภาษาก็บอกมันเผา
เจ้าเป็นใครเดี๋ยวนี้เจ้าจะมาตีมาขาข่อยเห็นหยัง
เป็นใครกันไหน เอ้ามึงเห็นป่ะนี่กูแต่งตัวยังงามมึงเห็นป่ะนี่
เจ้าแต่งตัวยังไงนี่เจ้ามาข่อยมันมาตุ๊บตับ
หนีหนี กูจะแต่งงาน
แต่งงานเจ้าสิแต่งงานกับข่อยแน่นอนกับข่อยอยู่นี่เจ้าแต่งงาน
กูฉี่กูนี่ กูจะแต่งงานกับบักหวิน
อีหยังก็
บักหวิน
เอ๊
เอา เป็นหยังเนาะบาดนี้เป็นหยังเดี๋ยวนี้
นายบ่
ผู้สาวข่อยสิแต่งงานมานะ
เอาก็ดีตัวมันแต่งกับตัวเป็นบ่
บ่แม่นมันแต่งกับบักบิน
เอา เป็นบักบินได้บ่นี่
กลับบ้านแล้วมันบ่มีอารมณ์อยู่แล้วไปครับ
โอ้อย่า เขาเป็นแต่ถอดนวลพิมพ์เลยถ้าเฮาเข้าเดี๋ยวไปหาผู้สาวก่อน
ไปกันนั่นกับป้าไป
ไปบอกกับผู้ชายซุปผู้ชายกี่ตัวน่ะเป็นไรมันลงเฮี้ยนในเด้อ
ครับ
นวล นวลพิมพ์ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้กลับมาหาแล้วเด้มื้อนี้มีของมาฝากพร้อมนี่เห็นบ่
มีหอดของมาฝากพร้อม
แม่นครับ
ไปเฮ็ดงานมาโดนๆได้มาสักนี่สิ
นวล
ปากที่ทุก ว่ามันเสียงผู้ใด ที่แท้กับเสียงคนตาตัวนี่เอง คำเหมือน หิวว่างหัวกระไดข่อยห้อยมือสิเปิ้นแปลกหนีพ้นได้บ้านบ่มีน้ำให้ดื่มกินดอก เจ้าหูบ่หวัง งานนี้เป็นงานสมรสนวลพิมพ์
ฮะ นวล นวลจะแต่งงานกับไปนวล
แต่ก็ไม่ทุกใจมาแล้ว
บอก
เขาหักข่อย เขาบ่หลอกบ่ลวง พอไปหาเด็กสู่ตัวสาวก็ไม่ต้องเดี๋ยวมันมาติดถุงพ่อบาท
นวล
ไปงมเพียงหาที่แตกยัง เขาสาเป็นบ้าเบิดบ้านเบิดเมีย หิมเฝ้าหนีเด้อ ขนาดสุดใจไม่เห็นเจ้าสีดาวแล้วสิบอกให้
นวล ฟังไอ้ก่อนนวล เจ้ากำลังเข้าใจผิดเจ้าหูบ่ ไอ้ ออกไปหาเหตุการณ์เหตุงาน เงินที่แบ่งไอ้สุดใจน่ะมันคนละเครื่องไปเลยนวล
ไอ้ก็เหมือน มันเป็นความจริงที่อ้าย
เป็นความจริงนวล นวลเสื้อไอ้เถอะ นวล เอาของมัน ไปคืนไอ้สุดใจ แล้วกลับไปอยู่น้ำไอ้คำเหมือนเสือนวล
มันสายเกินไปแล้วไอ้คำเหมือน มันหนักสายเกินแก่ ย้อนลูกเขาเอาไว้เสือ นางเลยเสียใจ สิ่งสอนก่อนแต่งดอกจะได้ทุกเมือง
เฮ้ นวล นวลคือเห็นแบบนี้กับไอ้นวล ในเจ้าสัญญากับไอ้ไว้ ว่าสิทาไอ้ผู้เดียว
ก็ไม่ได้ตั้งใจได้
มันบ่เป็นความจริงมันบ่นวล มันบ่เป็นความจริงมันบ่นวล
ไอ้เสียมจอย
เจ้า มันหูเบา เจ้าหูบ่ไหวก็เหมือนเล่าหักเจ้าทำไม เดี๋ยวสักคืนเจ้าจะรู้สึก
กูบอกมาบอกในไอ้เสียมจอย
เสียแหงตั้งท่าจอง ตั้งต่อลอยเยี่ยมหยุด สั่งมาไล ลาเสีย เป็นเบื่อสั่งเยี่ยงไป กลับคืนมา หวังสอน ได้ยินเสียงพิมพ์วอน ใจสาย พรปานไฟ
ก็ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้ได้
โอ้ยสิ้นตัวตั้งเขายังนี้ เสียแฟนฟรีให้เพิ่นสอน อยากหัวคนไม่ใช่เงื่อนไม่แต่น้อง คือใจง่ายจังนะเพียง เจ้าเงินแบบนี้กับไอ้ ไอ้ผมคิดว่าฟังเลย เจ้าที่เป็นคนแบบนี้
ไอ้เจี๊ยบ
ว่ามันไป
เฮ้ย พอแล้วนั่นพอ